ครับบรรยากาศ ตอนเช้า อยู่ทุ่งนา อากาศดีขนาดมื้อนี้บ่มีแดด เดี๋ยวสายๆสิออกมาตัดหญ้า นี่ครับทุ่งนาข้าวกำลังงาม สิพามายามบั้งลันครับมื้อนี้ เบิ่งว่าเราสิได้บ่ ใส่ไว้หกหลังมาใส่มืดๆครับ หลังที่หนึ่ง จะเป็นอย่างไร เบาแว่น
มิดสิริ อย่าสั่นกล้องมันสั่น ยกขึ้นมาเบิ่งซื่อๆบ่ต้องสั่นกล้องมันสั่น ไปจัดการทีหลัง
ไปขาว บั้งที่สองพี่น้อง เป็นอย่างไร มิด
เนาะคือบ่หมานว่ะ
บ่เป็นหยังเรามีแผนสองอยู่พี่น้อง คันบั้งลันบ่ได้เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งแผนสอง เอ้า อันนี้คือไหลลงจั่งซี้ บ่มันแม่นล่ะติ โอ้ ได้อะ นี่ใบไม้ สาสูบ แห้งไปแล้วครับ ตาเลาเผาหญ้าออก ตะกี้หญ้ารก มาใส่ก็บ่พลาดจักเที่ยแล้วเนี่ย ว่านมาใส่มืดๆเลยบ่ได้ถ่ายคลิป บั้งที่สามบั้งแล้วแม่นบ่นี่บั้งที่สี่ ผลจะเป็นอย่างไร โอ้ มีพี่น้องมี
ได้ครับ
ได้ครับโอ้ตัวบักใหญ่เลย
อย่าว่ามี
ได้พัดแล้วได้พัดแล้ว ใส่ไว้
เออได้อยู่
บั้งที่ห้า สิเป็นจั่งใด เดาแว่น โอ้โห ไปลุ้นบั้งสุดท้ายบัดนี้ครับ
งานให้เห็นวิวทิวทัศน์ถ่ายไปนำไปนำมา นี่ยังสิ
ไร่นาก็ปรับใหม่ เขาก็ซื้อคือสิบ่ได้ดอกไร่นี่พี่น้อง ผ่านมาแถวหนองเรือก็แวะมาเล่นได้เด้อผู้ใดมาก็ได้ แต่หั้งบ่อยู่ดอกว่า ไปขายของอยู่โคราช มาเล่นนำตาตาอยู่เถียงนาหั่นล่ะ บังที่หก ฝังสากะสั้น
เหมือนมีเลย
โอ้บังสุดท้ายอ่ะ
ได้ปะ
ได้ ตัวสิบ่ใหญ่ปานใด
โตบางหันใหญ่กว่า
เอาสองแต้ม
ใส่หกได้สอง ไปดำ ไปขึ้นไปหาตาแม่ดำ มามามาเร็วเร็ว ดำดำ
ไปนะ ถือ เอา เมื่อนี้ได้สองแต้มครับ เดี๋ยวไปเปิดไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะสิโตน้อยโตใหญ่ปานใดก็ได้ คลิปนี้ซับนี้แหล้วพี่น้องสวัสดีครับ เอารุ่นโตปลาไหล
เอ้ย
เทียบบ่แม่นแต่ว่า
เทปลาไหลกับบ่แม่นมันก็สิถือขาคนตัว
ตัวไง
ปลาคือตัวใหญ่แท้
โอ้ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ปลาดุกแรกกับกุ้มคาไว้
บางลั่นไหมบางลั่นไหม โอ้หนักดี
เสี้ยนออมเสี้ยนออม
อันนี้บ่มี ได้เงียบสิ
โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ ได้จักตัวน้อเนาะ เทไปกับบ่น้ำเดือดอันคลิปจะคล้องอะนะ รุ่นรุ่นรุ่น สิได้โตเฮาสอง โอ้ได้สองโต อ๋อ ผัดเผ็ดได้พอดีแม่ลูกว่าซั่น <laughs> ผัดเผ็ดได้พอดีเลยจ้ะโอ้เสี้ยนออมได้สองโต